ันนี้เส้นจังจะมาสมัครงานคนเดียวเส้นจังกลัวเส้นจังไม่กล้าสมัครงานเราต้องทอ anyway? 拜拜ําย right. ังไงอะเส้นจังเขาสัม <tavalla> ภ euh. <Tem 19> ัษณ <Ti> ์ยังไงอะก็เอ๋ยกอเอ๋ยก็อะไรอะก็เอ๋ยก็อะไรอะเส้นจังฟังเส้นจังนะเส้นจังทาได้เส้นจังเป็นคนสวยเส้นจังเป็นคนเก่งเส้นจังหรวเส้นจังสวยแล้วก็เส้นจังหรัวเส้นจังเก่งแต่เส้นจังมาคนเดียวไม่เป็นไรเส้นจังฟังเส้นจังเส้นจังไม่กล้า อย่าดึงเ้นจังเปิดยังไงประตูเันจังกลัวประตูเส้นจังอยากกลัวประตูเซนจังไม่กลัวประตูเ้นจังเลิกกลัวได้แล้วเ้นจังไม่กล้าเปิดเซนจังกลัวไอ้เขาอบดึงเซนจังอยากผักมึงจะทําอะไรก็เรื่องของมึงเส้นจังเข้าไปอย่าบังคับเส้นจังอย่าผักเส้นจังเ้นจังกลัวเส้นจังบอกแล้วไงเส้นจังกลัวประตูเส้นจังกลับแล้วนะเส้นจังอย่ากลับกลับเ้นจังจะกลับ ฉันยังไม่อยากทํางานฉันจะต,ต้องท<ต>ำ,ำงานนานจะได้เจอคนาหล่อไงได้หรอฉันจะเจอคนหลอ่อจบปีสี่ละเสื้อก็เล็กลงกระโปรงก็สั้นขึ้นแถมยูแหวกด้วยก็อีกแค่โมนาลิเซียฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้พี่คะหนูเลิกกับโมนาลิเซียแล้วนะคะหนูว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้คบกันคะ่ะได้คะ่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ พี่ฉิน霸道ขี้หันนายอังเบาฮัลหลเยพี่น้ำเงียวเลยอ่ะอย่าบอกนะว่าอีพี่น้ำเงี้ยวมาสมัครงานอ,รนอะไรไปเลยอีบ้าใช่พี่น้ําเงียวปะคะน้องคะนิร้านพิซซ่าคะ่ะไม่ใช่ร้านขนมจีนทมาถามหาเงียวนะคะหน้าเหมือนเลยอ่ะพี่ชื่ออะไรคือชื่อปุรมคะ่ะ พี่ปุลมพี่ปูมรู้จักเส้นจ้างไหมใครเส้นจังเส้นจัางทำอาชีพอะไรเส้นจะงเป็นดาราดังเป็นดาราจังพี่ขำอะไรอ่ะก็หน้าน้องหน้าโลกอ่ะพี่ก็เลยขำพี่มีแฟนอย่างพี่ขอทำสมาธิหน่อยได้ไหมคะพอดีพี่กำลังท่องเรซูเม่จะสมัครงานอยู่ค่ะทำไมไม่ไปทำสมาธิที่วัดพี่ขอนั่งเงียบๆได้ไหมคะได้ค่ะพี่มีแฟนอย่างแฟนพี่ชื่ออะไรมโนลีเิีย อย่าบอกนะพี่เสียสวยๆอะหรอลูกทูดอ่ะหรอคือขอเงียบๆนะคะน้องพี่ค่ะใครไปกรรมการวันนี้กรรมการอะไรออดิชั่นออดิชันอะไรก็วันนี้มาออดิชั่นร้องเพลงอันนี้มาสมัครงานค่ะฮะอันนี้มาสมัครงานเขาต้องใช้เอกสารแล้วไม่มีหรอขอยืมหน่อย ไม่ได้ทำไมพี่ไม่แบ่งปันเลยอ่ะคนเรามันต้องแบ่งปันนะขอยืมหน่อยไม่ได้นี่ของพี่แล้วพี่ไม่ชอบแชร์อะไรกับใครไม่ยอมแชร์ไม่ยอมแบ่งปันเลยเอ,อ,อ๋อะพราจะฉายเดียวอยากจะโซโล่คนเดียวร้องเพลงอะไรอ่ะอันไหนก็ไม่รู้อีบ้ามาถึงก็มาพูดพูดพูด,พดถามนู่นถามนี่โด้เลยมีโด้เลยมีสลากบ้านแล้ววันนี้ก่อนออกจากบ้านตัวแกตกแต่หัวเพราะไม่ต้องสวยต้องมาเจอตัวบ้าอะไรเงียบเงียบหนะยค่ะ พี่นั่นแหละค่ะนี่แบบป็นซอมร้องเพลงอยู่พี่กําลังจะรับสมัครงานมาสมัครงานกันใช่ไหมคะพี่ก็มาสมัครงานหรอพี่เป็นผู้จัดก,การค่ะโทษนะคะใช่จานเมื่อก่อนอาจจะใช่แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นแล้วค่ะเออโทษนะคะใช่พี่แม่มที่เป็นผู้จัดวะคะ<ท>เมื่อก่อนอาจจะใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะให้ี่จังร้องเพลงชอบมาให้ฟังวะเอาทีละคนเอาทีละคน,นชอบมาชอบมา ล,ล้างนะแต่เราเหงอะไรเร็วๆคนไหนชื่อปูลมคะหนูค่ะกระโหหนูชื่ออะไรคะหนูชื่อเซนจังเซนจังคะหยุดเรียกเซนจังได้แล้วล,ลำคาญเดีย๋ยวหนูขอสัมภาษณ์ก่อนละกันนะคะดีค่ะสัมภาษณ์อะไรอะ่ะสวัสดีค่ะปูลมใช่ค่ะไม่ได้เจอกันเลยเนาะเตรียมอะไรมาคะเนี่ยก็อันนี้เป็นเอกสารค่ะที่หนูเตรียมมาก็จะเป็นอ่อใบจดนองทองเอกสารกู้กยศสอค่ะ ไสั่งด้วยสงสบายโอเคงั้นเดี๋ยวปูลงเก็บเอกสารไปเนาะวันนี้คงไม่ต้องใช้เสร็จได้จ้ะปูสั่งเตรียมมาถัมหน่อยว่าเรียนจบอะไรมาเราฝากถามมาว่าปูโรงเรียนจบอะไรมาโรงเรียนมหาไทยศึกษาเลยค่ะอยากสมัครตำแหน่งอะไรอยากสมัครตำแหน่งอะไรคะอยากเป็นแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอยู่ในครัวก็ได้ฉันไปเป็นไรเดอร์แล้วอยากอยากจะเป็นไรเดอร์เหรอไม่ไม่ไม่เป็นหนูยสบสนไปหมดแล้ว ค่ะแต่ว่าที่คิดคําถามเองไม่ได้แล้วครับต้องมที่มีแต่ผีมาตีกต้องหลังั้นเดี๋ยวเราเริ่มงานเลยเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวเริ่มงานตอนนี้เลยค่ะวันนี้เลยใช่ค่ะขอบคุณค่ะค่ะยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะเธอส้นแค่กลัวกลัวอะไรอีบ้าทํางานไปทํางานที่ไหนนเคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์ไหนโอ้โตนะครับสั่งพิซซ่านะครับพิซซ่าพิซซ่าไม่รู้จักพี่เออ เส้นจังติดตามพี่แจมพี่จ,จริงเหรออยู่ในด้อมปะด้อมไรเลนเจอร์ <L anger. S 1> หนูอยู่ในด้อมด้วยค่ะอ๋อจริงหรอใช่ค่ะหนูชื่ออะไรนะดุดดิว <laughs> หนูชื่ออะไรนะชื่อปุลมค่ะอ๋อปุลมมีผัวแล้วปุลมีผัวแล้วเราเราเส้นจังอ่ะมีผัวยังพี่แจมรู้จักเส้นจังหรอใช่เส้นจังดังมาก พี่แจงหอมจังใช่น้่งหอมกินอะไรอ่ะเส้นจังขอดมห่อเอ้ยไม่เดเดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ได้เส้นจังดมเฉยๆฉยเส้นจางอยากดมพี่พี่แจงหอมจังสรุปว่าพี่พี่ได้สัมพี่ชายอ๋อโอเคค่ะมากี่ท่านคะมาคนเดียวครับก็เห็นอยู่ว่ามาคนเดียวจะไม่ถามทำไมแต่ว่ากับสองคนกลับกับเส้นจางเหรอใช่ถ้ามาคนเดียวค่ะแนะนำเป็นโซโล่ไหมคะชิ้นเดียวอร่อยโดนเลยค่ะได้นะโดนอะไร โดนใจเส้นจังเคยเห็นพี่แจมเล่นกีตาร์โซโล่อ๋อนี่ไงพี่เอต้องกินโซโล่ไงไม่มาคนเดียวด้วยได้ค่ะรับเป็นหน้าอะไรดีคะเอานี่แล้วกันครับเลดฮาวายเย็นแล้วกันเส้นจังอยากกินโซโล่กับพี่แจมไม่ได้โซโล่เขาอร่อยคนเดียวไม่แบ่งใครโซโล่เขาอร่อยคนเดียวเลยเหรอใช่ก็เส้นจังอยากอร่อยกับพี่แจมถ้าอยากกินหลายคนน่ะไปกินพิซซ่าแต่ถ้าอยากกินคนเดียวอ่ะให้กินโซโล่เส้นจังงั้นเส้นจังกินพี่แจม จะกินตรงไหนพี่พี่นี่ก็อ่อยมันหนึงเลยเนาะเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ก็โอ้โหพี่นั่งรอนะปูเอาพี่ไปนั่งเลยค่ะพี่ไรอนาะพี่แจมครับพี่จามมานีิหน่อยเซนจังลืมเมื่อกี้พี่แจมสั่งน้าอะไรอันน้าอะไรเดี๋ยวนะอันนึกออกแล้วอะไรอ่ะน่ารักไม่มีอ่ะเขาสั่งเลทฮาวายเอี้ยน น่ารักน่เราอ่ะพี่แจมค่ะนี่ร้านพิซซ่าค่ะไม่ใช่ร้านขายกิ้งก่าทะเลทรายพี่ตังหวจบอกว่าน่าลงนั้นเราพี่ไปนั่งรอเลยค่ะเดี๋ยวเส้นจังพาพี่แจมไปส่งแฮทแท็กจังแจมได้จังพี่แจมัไปโซโล่กันไปเขาให้กินคนเดียวอะไรนะเขากินคนเดียวโซโล่อ่ะเส้นจังเลียจานเอ๊ะหรือจะให้เส้นจังเลียแจมเลียจานดีแล้วป๋อาน้องคะโซโล่ค่ะหน้าเลทฮาวเวียรหนึ่งโซโล่ได้ยัง อ๋อแล้วทำไมมาเสิร์ฟเองอ่ะก็ข้างหน้าไม่มีใครอยู่เลยพนักงานไปไหนหมดนั่นน่ะสิพนักงานไปไหนหมดล้อแล้วเส้นจังอ่ะนั่นน่ะสิเส้นจังไปไหนนะพี่ก็อยากรู้หรอเขาจะเป็นพนักงานอยู่ไหมเส้นจังพี่คิดว่าเร็วๆนี้อาจจะไม่ได้เป็นแล้วเส้นจจะเป็นพนักงานจะเป็นผู้จัดการด้วยอืได้เลย แมมทังพี่นะเอาโซโล่สไปซี่ไปปอร์นีแล้วก็โซโลผักผมและเห็ดมาอีกอย่างละหนึ่งโซโลชิ้นเดียวอร่อยโดนกินที่ไหนก็ได้เราสักครู่นะคะคุกลูกค้าได้ค่ะโซโล่เขาไว้กินคนเดียวที่แจมก็เลยสั่งมาคนละชิ้นจะได้กินกันคนละชิ้นได้ยังอะคะพี่ผู้จัดการพี่แมมอย่าวางนี่แบบนี้ก็บังน้าพี่แจมของสิิงจังสิ อย่าอ้อมแบบนั้นดังกองเส e kind of ้นจังมันมันไม่เห็นปบดะาสมันเชี่ยวหัวพี่แจมเอ้ยเจ้มันจะโดนหน้าเส้นจังเดี๋ยวเส้นจังจะสอนให้กินว่ากินยังไงเวลาทานอ่ะพี่แจมใส่ฝ่ามือแบบนี้เลยแล้วก็ใช่แล้วก็ม่ำหม่ำ นี่อย่างนี้ใช่ไหมใช่แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหน้าหนึ่งอันนี้ผักขมและเห็ดอ๋อผักขมและเห็ดหรอเช่นจังชอบกินผักขมและเห็ดเดี๋ยวมีอีกหน้าหนึ่งเลดฮาวายเอียนเลดฮาวายเอียนใช่เช่นจังชิมก่อนเป็นไงเฮอยบ้าเลยพี่แจมหรอนี่ไปชิมบ้างนะอือพี่แจมน่ากินจังตัวโตใช่ไหม โโซลเวลาทานแห่อร่อยอร่อยอ่ะอย่าลืมใส่ฝ่ามือแบบนี้นะแล้วก็แนวยาวงลีเรามาชนกันไหมมาดิเรามาควายกันไหมทำไมดูคล่องจังเลยอะไปบ่อยใช่ไหมเี่ยใช่ออืมร่อยจังเลยเราดูเยอะกจนไปหมดแล้วนจังเล่นจังเรียให้ให้ได้เดี๋ยเอีเล่นมาตั้งนานอดเรียเลย ทำอะไรอ่ะนี่ได้ไปโดนอะไรอ่ะโดนเห็นเมื่อกี้นี่แหละซ้อมมาเกิดเรศเนี่ยเคยเล่นจังเลียให้อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลียพี่แจมว่าเล่นจังไม่โดนพี่แจมเลยพี่แจมมันเปิดจริงๆริงนะแต่จะเล่จังเสร็จให้อืมหได้ไหมอร่อยพี่แจมครับเปิดนะเล่นจังอ่ะขอกระไหนที่จู่เลยไหมครับขอกระดาไหนครับไหนไหนตรงไหนตรงไหน มันหายแล้วโอเคหายแล้วนี่เส้นจังทำงานที่นี่วันสุดท้ายแล้วใช่ไหมใช่คทุกวันเลยเขาจะให้ทำเหรอผู้จัดการครับจะให้เขาทำอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเส้นจังไล่ผู้จัดการออกเฮ้ยจริงเหรอจริงได้ออกได้ด้วยเหรอเส้นจังเป็นลูกเจ้าของที่นี่เอาอย่างเลูกี่ส้นจักรพ่อพี่ดุจังพ่อตามเลยหรือยังหรือยังดีไว้ครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามชั่วโมงกว่าแล้ว ป้าแต่บ่ายโมงตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วพี่แดนอยู่ต่อยคืนชั่วโมงได้ป่ะ้าดูกระด้อมนะอยู่กระด้อมเองนะต้องแก้มจังหรอโอเคกลับบ้านไปกินนะอันนี้กลับบ้านไปกินนะอ่ะเส่งจังแบ่งให้แต่ไม่มีนะสั่งใหม่ก็ได้ไปไหนไปสั่งโซโล่เส่งจังไปด้วยไปด้วยหรอไปด้วยอีกแล้วเหรอไปด้วย